พี่น้องก็คือมานี่เออว่าเอิกสิมาถามอ้ายไปนอว่าไปประเทศไทยนี่เป็นจังไรเนาะครับพี่น้องการเป็นอยู่เนาะอยู่หวานเพื่อนนึ่งก็อ้ายเพื่อนนี่บอกเรื่อยว่ามีผลสําเร็จพี่น้องเนาะตอนนี้อ้ายมี่ยังเป็นของตัวเองจากการไปทํางานเมืองไทยก็ได้โบนัสและเงินคำ่าเบิร์ด้นส่วนนี่ก็มีส่วนหนึ่งหารได้อยู่ในยินข่าวว่าซื้อดินว่า้ยได้ดินวะแม่นได้ซื้อดินใบโอ้โหพี่น้องเนาะได้ดินอได้ดินที่บ่ไรไดดิน ประมาณซื้อตอนนั้นเก่าหมื่นหาเก่าหมื่นหกนี่นะโอ้พี่น้องเก่าหมื่นหาเก่าหมื่นหกเนาะเป็นเงินล่าเขานี่บอกเลยเลยว่าหลายล้านพี่น้องเนาะหลายเติบอยู่หลายเติบพี่น้องเนาะโอ้โหพี่น้องเนาะนี่คืออายเพิ่นไปทำงานเมืองไทยพี่น้องเนาะเฮ็ดงานยังได้อายอยู่ไทยนี่เป็นลูงพิมพ์เป็นลูงปั่มกระดาษกล้องพวกนี้นะลูงสบู่สเปรย์พวกนี้เห็นงานปั่นมาลงพิมพ์พี่น้องเนาะ เห็ดแบบสบู่สะแบงก็เห็ดด้วยป่ะเนาะเป็นกล่องสบู่พวกปลาตุกทองปัตตุทินพวกนี้นะอ๋อนายจ้างมึงก็ดีว่ะนายจ้างมดีดีโอ้ดีเปิ้งเคยให้ขนมให้คลองให้อ่างเขาอยู่บ่แม่นให้โอ้โหพี่น้องเนาะแสดงมาไอ้เปิ้งนี่ไปพอนายจ้างไทยที่ดีพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี้เขาข่าวว่าคนไทยนี่ดีหลายเลยพี่น้องเนาะดีซัพพอร์ตดีเออซัพพอร์ตดีพี่น้ององอ่มาอยู่ซัพพอร์ตดีก็อยู่น้ำเราตะกอน ไปไปปีแดกไปอยู่เมองอื่นกัได้อยู่ปีกว่าปลายปีป้ายนี่แหละแต่ละมองไมอ่อยู่นี่เลยสามปีอยู่น้ำแก่ใหม่เออคือว่าพคนกคัซัพพอ,อร์ตไอเดียพอรวงว่าคือเพิ่นบ่หายโบ่บบายให้เฮานะโอ,อเพิ่นบ่เคยแบบบลาระยังบ่บ่เคยเนาะคือเพิ่นบ่ว่ออาการเหตุการณ์เหตุงานนี่เพิ่นก็สิพยายามบอกย่ามสอนเฮาแนว่อะไรมันบ่ถูกบ่ต้องจังซี่เพิ่นกั บอกกับซอนเอาเพิ่นบ่หายบ่เคยว่าให้เฮาแบบเงินนี่เพิ่นบ่ได้หักไหบ่ได้หักมาต่อเดือนสมมุติว่าเงินเฮาออกมาบ่หักเลยให้เต็มเบ่เด้อเนี่ยโอ้ให้เต็มเบิดเด้อพี่น้องเนาะเอาเฮ็ดงานซําใดเฮาก็ไดสำนันโลดโอ้โหน้องเนาะเออฟางเต้าผักกามีงานไดผัก็ให้เฮาเฮ็ดโอที่อยังก็ฮอดประมาณสามทุ่มหอดเขาโม่งขึ้นสินะโอเขาก็ได้เพิ่มไปอีกสินะกับกระได้เพิ่มอยู่ นั้นแหละกาอยู่ไรน้ำโอ้น้ำยังแน่อยู่บริษัทในเนกับนี่โอทีแน่ได้แน่การอยู่การกินเนี่ยเป็นจะไดอยู่บ้านเหมือนเมืองเพม่อนการอยู่การกินก็ทุกวันก็ดีเนาะก็ทุกว่าดีไายเขาอยากอะไรยังเขาอยากกินยังกับง่ายสบายเพราะว่ามังไออยู่มันก็อยู่ไก่กับตลาดน้ำมันนะโอ้สบายอยากยังก็เป็นว่าได้กินเนาะไม่ได้นี่พี่น้องแล้วเขาก็ ประหยัดแน่ยพอเขาก็ไปหาเงินเนาะแม่้อยใส่บริจาคนครอบครัวก็เก็บเงินก็ถามว่าได้ได้บ่ก็บ่ได้ได้หรอกเขามีภาระหลายหลายอย่างครอบครัวเขากับพอแม่แน่ลูกแน่จัิงสินะแบ่งคนแบ่งพี่กับโบโบคอยเดือดหรอกกับพวกได้กินในไส้ายซะแต่ดีกว่าเขาอยู่บ้านซื่อแมนแมนตอบเลยเลยว่าดีดีกว่าอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านบันคอยมีงานหน่อยเนาะมันคือจะทอย่างเนาะ เงินเดือนกับแพงพี่น้องเนาะไปอยู่ไทยอีกขึ้นไอ้เพื่อนเบาเนี่ยเออเจ้าหน้าเอกะซัพพอร์ตดีพี่น้องโม่ห่ายปลาเงินกับโ่เคยฮักคือนไอ้เพิ่นเบาเนาะดีรายดดีีาายยพี่น้องเนาะแกจะลดโคตรหน่อยดีรายดูไอ้เพิ่นไปันบอกเรื่อยๆว่าซี่หาปีผมพี่น้องเนาะไปอยู่ประเทศไทยหกปีเลยพี่น้องหลายปีดีพี่น้องเนาะไปอยู่ประเทศไทยเออเวลายิ้วเขาข้างกลางคืนนี่ไอ้ กินเอาสิไปสื่ออยู่ใช้มีว่อนสื่ออยู่บ้างทั้งห่าเลิกอเลื้เนี่ยนะเสบียงเซียงยังเท่าไหนมีอยู่บ้างมีอยู่หอมวัดกับไก่ก็มองอะไรอยู่มันห่างจากไก่เนาะพี่น้องเนาะกับเสบียงเนาะกับคือต้องซื้อมาม่าซื้อปลากระป๋องมาไว้มาตุนไว้เนาะมาตุนไว้เสตูเกนไว้เนี่ยดาหิวเนาะเขาอย่างง่ายเลยเขาเหลืองานม่าแต่ตมมุ้งสิบุมีห่านคล้ายของบุมีอย่างนี้สินะเอาก็ะในมาม่าปลากระป๋องหั่นอะไรมาตุ่ม หายหิวต um, ัวก่อนนัดยัง so, ส so ินะแหละผู okay. ้สาวไทยได้เป็นใจไรผู้สาวไทยนะสาวไทยเอ้เหล่าผู้สาวเหนโอ้สุดยอดได้เลยสุดยอดได้เนาะงะแม่โ like อ้ผู oh, like ้สาวไทยนี exactly ่งามดีพี่น้องเนาะขาวหน่อยเนาะผู้สาวไทยนั่นเองวะงามใจดีใจดีพี่น้องเนาะมันก็เคยหยอกเคยเอื้อหน่ายใว่าว่าเดี่ยวยังเะี่อยกับเจ้ากับบริเวณี่องค์ที่ขุ่ยได้ต้อเบาน่อยมัง สาวสำน่อยผู้สาวอันนี้คือกันเขาบวกคุยเนาะทามไปปุ่นมาผีซื้อนันซื้อนี่กับบ๊อบลี่ไปไปตัวตลาดจันสินะแต่ผัดทามบางคนก็จะผัดทามโอ้ดีผู้สาวกับง่าผู้สาวไทยนี่ยบอกเรืเลยว่าไม่ตะพูดงมงายพี่น้องเนาะใจก็ดีพี่น้องเนาะบวกขี่คุยนุ่มเล่าถามกับว่าเออสบายดีเขาก็ตอบมาว่าสบายดีเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าความไทยนี่ยไอ่เบาไหลเบิดเบาภาษาไทยไไยยออูู่่ด้ ภาษาไทยนี่ง่ายอยู่บ่อะางสมมติว่าเฮาบอกข้าใจกันง่ายอยู่บ่กับนายจ้างนายยังง่ายง่ายกันต้องว่าง่ายนะเพราะว่าเฮาก็เคยบอกคู่มือคู่มือก็เพิ่นนะก็เข้าใจเข้าใจเขาดีนะเข้าใจกันดีเนาะเพราะว่าเขาคุยกันคู่มือกับเ่าแกนะว่ายามเสาแม่ยามประกาศสีสั่งงานเน่าอย่างนี้นะงานมาว่างไง กันก็สามาคุยเรื่องการเรื่องงานแนปรึกษาหาด้อเรื่องงานอย่องโดยโดยโดยมาแนะนำใเขาอยงนี้นะงานตัวนี้เฮ็ดจะใดจะใดกันก็คอยแนะนำให้เขาเนาะไปทำยดนี่เป็นจะไดอ่าสมมติว่าเขาไปทำงานทำยดนี่เพิ่นบอกโดดบอกด้วยว่ามี่อันน่ะกันก็ซิมีคนแนะนำใเขาบอกเพิ่นเขากับซีมีเพิ่นก็บซีมีให้อันมีคนแนะนำใเขาอีกคือหนึ่งอันน่ะจะใช้ไปไปหาสมิ่งเพื่อนบอกอย่างนี้นะ แต่จะมีคนแนะนำเพาะเดีว่าหัวหน้างานเนี่ยสินะเพชรจ้าคนเนี่ยอยู่ในฮะอยู่ในบริษัทกระจายออกแบบประมาณหน่อยปลายโอ้มันมันเป็นบริษัทเลยบอกด้วยเป็นโรงงานเป็นอะไรนะบริษัทใหญ่เลยโอ้เป็นบริษัทใหญ่เลยบริษัทใหญ่ประมาณหน่อยสี่เปอรเซ็นต์คนซื้อบริษัทจะได้เลยซื้อบริษัทสยามซินการพ์ด โอ้สยามซินการพิมพ์ใหญ่ที่สุดเลยวะไห้บริษัทเรามันกับบริษัทท่านใหญ่ที่สุดเลยวะเออสัมปันกลางนี่แหละโอ้สัมปันกลางเนาะใช่นี่บริษัทใไงได้เป็นลอยท่านคุณมีบริษัทคนงานเพื่อนบรอเออคุณงานอันนี้ของดูนี่กับมี่บริษัทประมาณลอยปลายนี่ก็ทือแบบจำหนึ่งนะส่วนลายมีมีมีคนณยังเนี่ยนะคนคนณในรายประเทศยังเนี่ยมีเล้า เลานพม่านพม่าเพื่อกล้าเพือกันเนาะกับมีบัตรือต่งตามพวกมันโอ้าบังเข้าไปเนี่เขาตองเฮ็มโอยเนาะไอ้มนบอกเขไอเหตเมยเาเยมไปขามากง่ายสินะเมนเมนเมการห้างานก็ง่ายอยู่บ้านคนไปกัความถูกต้องเนาะเขาอยู่แบบบทต้องดะแวงบทต้อง ย่านผ e kind of ู้ใดกันนะครับผมตามปุ๊บมาอยู่แล้วบนตรงย่านแบบว่ามาดีดไทยเนาะเออตำรวจมาดีดไทยพี่น้องเนาะเออตำรวจไทยเนีายเป็นเจไดาตำรวจไทยเพิ่นเคยเขามาถามมันยังอยู่กระทำธรรมดาเพิ่นกระทำอยู่แล้วเพราะว่าเาคนลาวเนาะกถามว่าเออมีวัดถูกต้องตามกฎหมายบ่าก็เฮ็ดตามตามหน้าที่วันนั้นเมนเมนท้าว่าเฮาอันนั้นเฮาถูกต้องก็บ่ต้องย่านน้อยเนาะท้าว่าเฮามีวัดมีหยังเนาะนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ออ้อซุกเปินไปอยู่ประเทศไทยพี่น้องไรประมาณหกปีพี่น้องเนาะหกปีเต็มๆหน่อยเนาะนี่ก็คือนําเสียงที่เพินไหนมาเออมาเพยลามาหนิครับพี่น้องนอกว่าอยู่ที่ประเทศไทยเป็นจะไรพี่น้องเนาะก,การใส่ซีวิตหน้าจ่างเป็นจะไรเออการกินการอยู่เป็นจะไรบอกเลยเวยว่าอยู่ประเทศไทยนี่ดีดีสุดๆห,หน่อยเนาะตามที่อ้เพินเคยไปอยู่กับว่าไหลพี่น้องเนาะเออแล้วผลสําเร็จของไอ้เพินบอกเลยเลยว่ามีดินเป็นว่าเออมีดินพี่น้องเนาะโอ้ไหลดินพี่น้องเนาะ ไรดินไ้เงินไ้เออไรเห็นได้หลายอย่างนะครับพี่น้องไปประเทศไทยเนาะว่าจะเออควบมูอในกรไร้หเป็นม่ายแม่คมอในประสบการณ์ใประสบการณ์เนาะไม่ไม่ไปมากกับสนุวกบานเพื่อนพี่น้องเลยสะดวกเรืเดือนนีาก็ถามไปข้ามมาถ้าเขามีบัตรเท่ากับกลับไปกลับมาเพื่อนสองเดือนเท่าอย่างมากกับอะไรกันสินะว่าเขามีธุระจำเป็นหรือว่าอยากมาเยี่ยมมายาเมืนสี่หาเดือนเทาก็กลับไปกลับมาอะไก็เลยแบบ มันปั้นกระดีดีหลายส่วนเนาะแต่เขามีบัตรถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าเขาไปแบบบุมมีบัตรอย่างซี่หรือว่ารับรองเขาไปมันก็บบริษัทบริษาทให้ไปไม่ได้เนาะแมนเมนเขาก็อยากแนะน้ำน้องๆหรือว่าดูรันดาเมนเมนไอ้เพื่อนอยากปากถึ้งยังได้น้องๆรันรนเนี่ยนะสมมติบอกคนเล่าเขาสิไปทำงานประเทศไทยนะอยากปากทึ้งเพื่อนอยากปากให้เฮ็ดบัตรสปอร์ตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเขาเขาไปเขาเสียดหางานหางานให้มันได้ไม่ได้เนาะ เวลาเขาจัดการเร็ดงานเขาก็สบายใจเขากะบริสุทธิเราไม่มาตำรวจตำรีจะมาตรวจป้ายอย่างเียสินะแมนเมนเมนความหมายเพื่อนเด้อ hmm, ต mm ัว hmm, น right. ี้เด right. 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 um right. ้อพี่น้องเด้อมีแต่ให้เขาใจเนาะเบิ่งไปไอ้เพื่อนอยากผ่าร้านหายเห็ดต้องจองตามกฎหมายก่อนถึงไปแมนเมนก็คือความหมายเพื่อนบ้างดีพี่น้องเนาะอยากให้เออถ้าไปบ้านเพื่อนนี่บอกให้ไปเห็ดยังหน่อยเนาะบอกเมนว่าจิไปเป็นนักเลงไปยังเนาะไปเขิมเกิมใส่บ้านเพื่อนบ่ิสุหน่อยเนาะไปด้วยความอยาก ได้อยากดีอยากไปหาเงินหาค้ำแมนแมนไปเห็ดคือคนไทยนี่เพิ่นตอนรับแมนว่าเพิ่นตอนรับเขาอย่างดีเนาะหแมนแมนเพียงแต่อย่าไปเออเฮิมเกิมเป็นนักเลงใส่เพิ่นเนาะบ่ได้เลยด้วยพี่น้องเนาะเจ้าหน้าที่ไทยนี่บอกเลยว่าอย่าไปเฮิมเกิมพี่น้องหมดเจัดการด้วยจัดการจะเลยจับจะเลยเนาะตามกฎหมายนะตามกฎหมายพี่น้องก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคิวนี้เออว่าเอิกก็มาสัมผัสไอ้ายเพิ่นเนาะหลังจากไปยู่ไทยได้ประมาณ กปีพี่น้องเนาะกขอขอบคุณทางไอซุกลายๆเด้อมือนนี้เนาะที่ให้สัมผัสขอบใจขอบคุณในรายเนาะครับพี่น้องเออไอ้เพิ่นอยากเปิดช่องไหนว่าอยากมาเฮ็ดเพ็ดเฮ็ดยังนี่แหละครับพี่น้องเนาะเออเพิ่นได้มีลายๆเขาในโตเนาะครับพี่น้องอยากมาเฮ็ดคลิปเดียวฝากติดตามไอซุกเนี่ยซื้อเพ็ดจะได้อ่านอยากฝากซื้อเพ็ดซื้อยังอยู่บ่วะมาซุกคนไก่บ้านมาซุกคนไก่บ้านเนาะโอ้อยากแบบซื้อเพ็ดคนซักกันนะพี่น้องเนาะคนไก่บ้านด้วยแต่ว่าเราจะเสิร์ฟพี่น้อง เออวาซุกไก่หวานคไานไก่หวานเนาะไก่หวานฝากติดตามในเด้อฝากติดตาม,มเด้อพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของไอซุกนำรับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนไหร่กขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องเนาะพบกันใหม่พี่น้าขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีครับผมพบกันใหม่บ๊ายบาย